สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ พื้นที่ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า อยากปลูกผักหวานป่านะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ผักหวานป่าที่ผมปลูกไว้ริมรั้วนะครับ อันนี้เป็นรั้วนะครับเป็นรั้วบ้านผมเองนะครับ อายุประมาณสัก 8-9 ปีแล้วนะครับปลูกไว้ริมรั้วนะครับ ปลูกไว้เยอะอยู่นะครับนะ ก็ได้ผลผลิตเหมือนกันนะครับนะเพียงแต่ว่า ถ้าเราปลูกไว้ริมรั้วเราอาจจะต้องตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ไม่ให้เขา โตจนเกินไปนะครับเราก็สามารถปลูกได้นะครับ ริมรั้วนะครับ ไม้พี่เลี้ยงนี่เพื่อนสังเกตดูครับไม้พี่เลี้ยงเห็นไหมครับ ต้นลำไยนะครับ ไม้พี่เลี้ยงก็ตัดแต่งกิ่งเหมือนกันนะครับ ตัดแต่งกิ่งเหมือนกันให้ เขาดู โปร่งนะครับต้นผักหวานป่าของเราก็จะได้โตสวยงามนะครับ ผมปลูกไว้ริมรั้วนี่เยอะอยู่นะครับปลูกไว้ริมรั้วนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผักหวานป่านี้สามารถปลูกริมรั้วได้เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าต้นของเขาก็ ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าใหญ่เกินไปเราก็ตัดให้เขา เล็กลงนะครับ เราสามารถควบคุมเขาได้นะครับ สามารถให้ผลผลิตได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปลูกข้างรั้วนะครับนี่ปลูกริมรั้วเลยนะครับ มีอยู่เยอะเนาะถ้านับดูแล้วก็น่าจะประมาณสัก100ต้นได้นะครับริมรั้วนะครับ เก็บผลผลิตได้ทุกปีนะครับ ปีละหลายตังค์นะครับเพราะว่าผมก็เก็บยอดขายเหมือนกันนะครับ กิโลกรัมละ200 บาทนะครับ เก็บปีนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากจะปลูกผักหวานนะครับ ก็ เข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ